Double ลำ
เราแอบขึ้นไปยิงได้ นี่รอดมาแล้ว ยิงตัวบนได้สบายเลย
ข้างหน้ามีคนนะระวังนะ
เฮ้ยตรงนี้สามตัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สามตัว ไปเจอกันตรงไหนก่อน
เจอตรงนี้
โอเค ที่จะอ๋อ
ปราสาททางออกอ่ะปราสาททางออกอ่ะ
เดี๋ยวผมวิ่งไป อ๋อโอเคใช่ไหม
เฮ้ยกูจะออกนอกแมป
เดี๋ยวสลับ
เกือบ
เฮ้ยมันลงมาตรงนี้
เจมระวังคนนะมันมีคนอยู่เมื่อกี้คนมันเปิดในนั่นอยู่
แดงแดงที่เราก็มัน
สตองโฮอ่ะตรงสตองโฮมีคน
เราไม่เอาดีกว่าไม่สู้ดีกว่าขอเรื่องเลย
ไอ้เหี้ยมันยิงแล้ว เออ อ้อมท้ายเรือเลย
มันอยู่ข้างหน้า สถานีที่เรา ไม่ขับไม่ได้มันจะรู้ตรงนี้ ที่ลงได้ไหม อ๋อ เอาไม้ลงไม่ไหวไม่เป็นไร นี่เป็นอ๋อมันไปฝั่งนู้น ไปหาที่หลบเร็วไป โอเคมันไปแล้วปลอดภัยเอารถไป
เสือ
มันไปหมดไหม
อันนี้ถึงนี่แล้วนะ
ไหน
ไอ้ตรงนี้ F8 F8
แปด เอาโอเคไม่เดี๋ยวผมจะไปสนามบินเพราะว่าจะทำอะไรได้
ไป F8 แล้วเดี๋ยวค่อยไปสนามบินกันไปซุ่มบนหอคอยดีกว่า เหมือนที่คน
ผมอยู่แถวนั้นแหละที่โล่งๆพี่ก็เห็น มันต้องยิงเรา
ระวังคนระวังคนตรงนี้มีคนนะ นี่มีเรือตรงนี้ลำนี้วิ่งอ้อมได้เนี่ย ไม่เจอคนไม่เจอคน
นี่มีคนนั่นน่ะ มีสไนเปอร์
เฮ้ยบอทยิงเหรอ
นี่อะไรวะ นี่ไงต้องมีภารกิจ
ที่ลงนี่เหรอ อุ้ยโอ้โหเรือทางง่ายมาก
เดี๋ยว เพราะว่าต้องไปก่อนมันจะได้มีคนคอยเห็น นายไปก่อนไม่ดี
เราขึ้นไปบนหอคอยใช่ไหม
ได้แล้วหนึ่งตัว เอาโดน น่าจะช่วยยิงได้มั้ย
เฮ้ย มาจากไหนวะ โอ้ยเหี้ยแล้ว โคตรน่า spawn ตรงไหนไม่ spawn แม่งมา spawn อยู่ใน ตึกเดียวกัน
ได้แล้ว ขึ้นเลย เดี๋ยวจะวิ่งมาเลาะข้างนะ
เฮ้ย ว่าไงจ้าหนูน้อยหมวกแดง
ตัวอะไรวะ โอ้โหได้ตัวเดียว
พี่ทำ quest แล้วเหรอ
กำลังยิงอยู่
เดี๋ยวพี่รอผมทำ quest ด้วย
เออป่ะ ขึ้นหนึ่งตัวมั้ยเกมดู ไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ที่
ทำ quest ตรงไหน
เดี๋ยวรอ
พี่ผมจะไป airport เลย
ไม่นิกเจมจะไปเหรอ
ใช่พี่ผมทำ quest ไง
อ๋ออิม ไป airport เลยก็เดี๋ยวดูคนก่อนอย่าเพิ่ง
ผมมาถึงแล้วเด้อตรงที่เกิดตรง airport
โอเคไปเลย
ไหม โดนแนวกระเดวอยู่ เกม
เรือติด
เฮ้ยอันนั้นใครวิ่งไปวะสองคน
ที่ไหนวิ่งไปไหน
อยู่ตรงใต้รถเหลืองรถเหลืองกลาง
ผมอยู่ประภาคารนะผมอยู่ประภาคารนะ
สอง ตามถนนเลย
เราขึ้นประภาคารดีกว่าไหม
กลางถนนเนี่ยใครไม่รู้สองคนนะนี่มันยิงกระบอกอยู่ นี่
เป็นนั่นน่ะพี่เห็นแสงปืนมั้ย
เห็นแล้วขึ้นประภาคาร
กระสุนเออนั่นแหละ
เดี๋ยวกำลังขึ้นประภาคาร
สามคนว่ะอยู่ครบเลยว่ะ อยู่ใต้พวกพี่น่ะระวังนะเพราะว่ามันไปถึงอาคารแล้ว
ขึ้นประภาคารแล้ว
โอ้ไม่ได้ยิงไปเดี๋ยวเกมไม่ได้อะไร
ขึ้นมาข้างบนแล้วนะพี่
ขึ้นมาพร้อมกัน
ที่อยู่ตรงนี้เนาะอยู่ตรงทางน้ำ
นี่เจอแล้วคนละ
เห็นหัวไหม เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยอยู่ทางเนี้ย
วิ่งกระโดดกระโดดดิ โอเคเห็นแล้ว เกือบยิงแล้ว
อาคารมีนะพี่ระวังด้วย
เอาใต้อาคารเหรอชิบหายแล้ว
มาตัวนึง
เดี๋ยวส่องไอ้เจมอยู่ข้างบนหรือข้างล่างวะ
ข้างบนพี่อยู่บนสุดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวกดแบบขอเพื่อนระยะไกลได้ไหมวะ ไอ้ได้ด้วย
ได้เหรอพี่ ไม่ได้
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นบอก
ไปขอใครขอคนที่อยู่ก่อนหน้าผมหรือเปล่า
ถ้ามันมา เดี๋ยวพี่จะบอกว่าให้ยิงคนไหน เนี่ยใครยิง
เอาพี่ใครอ่ะ
พี่นี่แหละ
คนที่อยู่ลานอ่ะเสือ
เอาเป็น mark แดงๆด้วย
เดี๋ยวระวังหัวแตกเสือไอเจมระวังหัวแตกนะ
ขอโทษนะพี่
เฮ้ยแล้วทำไมมันมี อ๋อนี่บอท
เดี๋ยวส่องก่อนคนมันไปแล้วนะมันขึ้นมาเลยวะ
ไม่ขึ้นนะไม่เห็นนี้
มา มาเจมส์ไปทำภารกิจ
ใช่เดี๋ยวผมร่อนไปหาพี่เสือก่อน
บอทมันยิงแล้วเนี่ยคือถ้าอยู่นานแล้วมันจะ
เฮ้ยเจอแล้วคนอยู่นี่ข้างหลังนี่
เอ้า
ก่อแตก
มา
ดาว
ไปช่วยก่อนไหม
ก่อแตก
ไปช่วยก่อน
ก่อแตก
นี่ขึ้นไป
ตาย
ขึ้นไปสอง
ดาวสอง ตายสองเกี้ยงเข้ามาเลย
มีสามตัวนะ
เอาชิบหายกูโดดล่มแล้ว เห็นสองตัวนะ
ไอ้ยิงวะ ยิงจากตรงกลางสนาม
มีสามตัวผมเห็นสองตัวนะ
ไอ้ตัวอยู่ไหน
แป๊บๆอ่ะ ดูบอทวะ
คนนี้ใคร
เอาบอท
คนนี้ใครเนี่ยอยู่ข้างหลังอาคารใส่กิลลี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงเลย
มี
เฮ้ยไหน
มีใครมีกิลลี่
นี่
อุ้ยเหี้ยมันหลบพอดี
ผมอยู่หลังคาอยู่ไหน mark ให้หน่อย mark ให้ไอ้ mark ไม่ได้อยู่ตรงไหนวะ
นี่มันอยู่บนตึกสีขาวเนี่ย
ใช่ไหมเราไม่มีใครใส่กิลลี่ถูกแล้ว
ผมมีแต่ตัวที่เป็นหัว ghillie
หัวใช่ไหมเฉพาะหัวใช่ไหม
เฉพาะหัวที่เป็น ghillie อ่ะ
ขึ้นสลิงไปยัง
ขึ้นแล้ว
ใช่อันนั้นพี่เต้
เส้นใหญ่ๆหน่อย
พี่เต้อันนั้นคือพี่เต้
โอเค
ไหนมันอยู่ไหนอีกตัว เฮ้ยเจอแล้วเห็นเงาเห็นเงาอยู่ข้างบน
ตัวเสียงข้างบนจริงด้วย
ขึ้นพร้อมกันปืนกลปืนกล
อันนั้นทีมเราโอเค
ไหนพี่
ขึ้นไปละสองคนแล้ว
ที่อยู่บนไอ้นั้นสองที่อยู่บนอาคารสองคนคือพี่เต้กับ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
แน่กระโดดอยู่กระโดดอยู่
มันไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เห็นเงามันแวบ
ผมอยากทำ quest อ่ะเดี๋ยวไปหาพี่เสือดีกว่า เดี๋ยวมานะ
ใกล้กันแล้ว ต้องยิงบอทในแถวๆเนี้ยคือบอทไหนโทรมาก็ยิงได้เลย
ใช่ไปพี่เต้
ก็ลงมาเลยก็ได้
ไปผมไปถูกทางไหม
เฮ้ยเลยแล้วหันมาทางขวาเนี่ย นี่นี่ข้างหลังเองเนี่ย
แต่ว่า
เกาะขวามันไปนู่นเลย กลางสนาม
อ๋อ
ผมทำแบบรัวๆอะ
Advise, nearby operators are requesting teammates.
ใช่มีบัวที่แต่เมื่อกี้เกือบยิงไป
โอเครับแล้ว โอเครับแล้วโอเค
เย่
เฮ้ยนู่นนู่นบอท
ไปพี่ทำ quest กัน
ฮัลโหล
ไม่ยิงพวกชาวบ้านว่ะ แต่พวก
ครับ
พี่ไม่เห็นเลย
อะไรนะ
ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันนับไหม
เล่นเกมค่ะ
เล่นเกมอีกกี่ชั่วโมง
อีกกี่ชั่วโมง เออครับคุณครู
บ้านบ้านเอาแล้ว
อืม
เขาให้ปาเล่นทั้งวันเลยทั้งคืนปา
จริงเหรอ
ยิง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 อยู่ในภารกิจ เลยมันได้ด้วยกันได้ด้วยกัน
ล้อเล่น เดี๋ยวก็จบแล้วเนี่ย ครับ
ไม่ทันแล้วพี่ขึ้นข้างบนดีกว่า มีอีกลำมีอีกลำมีอีกลำโอ้ยโหลดมาเลยเวน
เอานี้สรุป
แล้วพี่ออกพี่ออก
โอ้ยเหี้ยหล่นลงมากลางหัวกูเลย
ยิงอะไรยิงอะไรตัวคนในหอ
Ultra One, activity is increasing near
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เฮ้ยไอ้ข้างหลังมันถ้ามันมีสามคนมันจะไปชุบเพื่อนมันปะวะเนี่ย
มันมาเราสี่คน
ผมไม่มีกล่องกระสุนแล้วพี่
งั้นเอาที่ผมนี่
ยิงยิงยิง ลำผ่านไหมวะ
เฮ้ย แสงปืนข้างหลัง
เหลืออีก
ลำเดียว
เหลืออีก อ้าวทำไมไม่ขึ้นไม่ขึ้นเกมขึ้นเกมขึ้นเกมขึ้น
หรือว่าผม
เฮ้ยเฮ้ยแรงแรงบอท
อยากได้สไน100 นัดว่ะ
พี่จะกระสุนผสมพี่เหรอพี่
<laughs> คือแบบสไน auto อ่ะ เฮ้ย เราต้องหา อ๋อ ที่กลับอยู่ข้างหลังว่ะ ไปได้อยู่
ได้ได้ได้
เฮ้ย มีคนเรียกฮอ แสดงว่า มีคนเรียกฮอ แสดงว่าไอ้ตี้พวกนั้นมันกลับไปแล้ว
ไม่เล่นด้วยเล่นด้วยเหรอ
เมื่อไหร่มาไม่วะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูมันโผล่มาอย่างดูหาเออ
ตายซะ
จังหวะสแกนไปโผล่มาแต่หัว
ตายซะไอ้พวกหอยหลอด
ไม่มาอีกเหรอ
ทำไมมันไม่ได้ด้วยกันวะโอ้โห
Taking fire!
ได้ว่ะ อ้าวเคลียร์แล้ว
ผมอะ
ต้องยิงแค่นั้นแหละ แล้วมึงไม่ส่ง
เครื่องบินผมเหลือลำเดียวต้องอยู่นานๆหน่อย
คนยิงผู้เครื่อง สองคน ใช่เปิดล็อกคนล็อกช่องนึง มันบอกให้อยู่ที่ลาน
ไม่มีคนเลย
เราต้องทำอะไรที่ว่าแบบ
มาแล้วโอ้โหไป
จังหวะนี้แหละเปิดไฟ
โอ้ไม่ขึ้นมาแม่ง
เฮ้ย งง อยู่ๆเพื่อนวูบ
เอาให้ร่วง
บอทมันน่าจะงงนะว่าแบบอยู่ๆเพื่อนกูวูบอย่างเงี้ย ไม่ได้กินข้าวอย่างเงี้ย
เพื่อนเป็นลม
เป็นลมแดด
มันต้องยิงให้ตาย
ลำเดียวเอง
มันต้องยิงให้ตาย
เรียกฮอเรามาเองไหมแล้วก็ยิงกันเอง
เหลือ
ฮอบอสมาทีเถอะ
ไปกับไป มีเรือไหม
มีเรือไหมโอ้ยไงเรือ
เรือเอามันรอไว้แล้ว
เรือเตรียมไว้แล้วพี่
เออ
พี่ฮอมันจอดด้านหลังแล้วก็ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปซุ่มตรงนี้ก่อนดีกว่าวะ
ที่อย่างนี้ไม่เดือดเลยว่ะอะไรวะ
เดี๋ยวนะ
เปิดนี่ป่ะพี่
I'm getting
Ultra One, UAV is on station.
อะไรคนเหรอ
บอทพี่
เดี๋ยวผมขอ ไปซุ่มอยู่ที่ตึกดีกว่า ถ้าเจอคนแล้วเดี๋ยวบอก มันต้องมีแหละ คนแถวเนี้ย
กระสุนหมดแล้ว
เอาเดี๋ยวร้านค้าพอดีเลยเนี่ย
บริการ
เอาโดนด่าโดนด่า
คนหรือเปล่า
ไม่บอทมันเพิ่มอัปเดตใหม่ก็เคยแล้ว
ใส่
Ultra One, your squad is separated. Suggest you
มาแล้วมาแล้ว
together.
เฮ้ยไม่ได้จะเปลี่ยน
One denied area. Enemy threat will be high.
ผ่านแล้วเนี่ยเฮ้ยมีใช่
ไม่ได้วะ
พี่เอาปืนผมไปใส่เปล่าไปใส่
ไม่แล้วไม่แล้ว
พี่เอาปืนผม
พี่ขอยิงนะ
โอเคเอาเลย
แม่งที่มันบอกให้ใส่กระสุนไฟกูเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรแม่งกระสุนไฟมันทำลายเครื่องบิน
อ้าว เป็นไรอ่ะ เป็นลมแดดเหรอ โอ้ยเฮียนี่มันยังไม่เก็บของเลย ของเต็มเลย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแม่งแม่งไอ้เหี้ยทีมมา
พี่เลือดเต็มหน้าเลย
ไป
สยอง
เดี๋ยวค่อยไปแต่งใหม่
เฮ้ย ของเต็มเลยอ่ะ ไอตัวนี้มันไม่มีไม่มาเก็บเพื่อนว่ะ มีชุบมีอะไรด้วย มาเอามา ไว้ตาต่อไปกัน เฮ้ย ขอโทษทีว่าเรือจอดอยู่บนฝั่งว่ะไม่ได้จอดอยู่ข้างล่างน้ำว่ะ
เอารถไปชน
Up to an extraction point.
ไปเลยว่าพี่
ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวพี่ว่ายน้ำไปก่อน
ระยะประชิด ไม่ผ่านเกมร้อยหมด
หน่วยซิลฝึกการดำน้ำ ฝึกดำน้ำ10 กิโล
จริงมันไม่ได้การ
ที่เหลือที่ต้องใช้ปืนผมเปล่า
ไม่มันขึ้นมาหนึ่งงานแล้ว
เอาปืนผมมาเดียวเดียวอยู่ไม่ถึงแม็กด้วยซ้ำ
กระสุนไฟมันดีกว่าเนี่ย
ไฟใช้ไฟ
ที่ไม่ได้ทำลายที่ไม่ได้
ไอ้นี่ก็ระเบิดไฟอ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ปืนใหม่ปืนกระโหลกกะลามาปลากระป๋อง เอามาเอามาเอามา
Ultra One, be advised, dog tag mark your location for enemy operators. Expect contact.
สองแล้วก็รอดไปได้ไกลที่สุดนั่นแหละเดี๋ยว2 นาทีละด่วนด่วน วิ่งไปเลยตามหมดเรียบทางไปทางไปถึง นี่นั่นไงเรือ
ถ้าผมดำน้ำขาดใจตายมันดาว
ตายเฮ้ยมันดาวดิ
จมน้ำ
ไม่ลอง
ก็จมน้ำอ่ะรู้สึก
แต่ผมเคยยิงดาวบนน้ำไม่ตายไม่ตายค่อยๆค่อยๆ
คือมันเป็นนารูโตะพี่
เย็ดเข้เรือจมน้
ดาวดาว
มายังมายังทุกคน ทีแล้วทีแล้วไอ้ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาน้ำมันไม่มี
ำขึ้นถอย นี่กระโดดกบขึ้นเรือ เย็ดเค ซิลดำน้ำ10 กิโล เย็ดเค ยิง เหี้ย นี่แหละที่มาของคำว่าชนหน้าหงายแหละ เฮ้ยมึงมาไงไอสัตว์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  กูว่าจะตายกับบอทง่ายๆเอาเนี่ยแหละ เฮ้ย AK ตัวนี้สวยเลยว่ะแต่งเต็มที่เลยอะ เฮ้ยระวังเครื่องบินทับ
ได้หมดได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบบั๊กไอ้เหี้ยตกใจหมด
เฮียต้องตาย
เฮ้ย ทำมาใหม่รอบหน้าได้อยู่ใต้ แม่งไม่ได้ยิงคนได้ยิงเครื่องบิน
ไม่แต่
ยิงเครื่องบินสามลำคนอีก
ก็ได้ของเต็มที่อ่ะ ที่รู้ๆคือเรือชนหน้าหงายอ่ะ
ที่แม่งลอย
<laughs> เดี๋ยวไปแคปภาพตอนที่เรือชนหน้าหงายก่อน
ไอ้เหี้ยผมบินติดเรือไม่ได้
เหินฟ้าไปเลย ไปเลยการูด้าอีเกิล
เย้ตำนาน
<laughs> การูด้าอีเกิลน่ะ เอา AK ไปดีกว่าแล้วก็เอา Claymore
โคตรกระโปง
พี่ได้กุญแจอะไรอะ AI B Black อะไร Underground Key
เป็นกราวด้วยนะ
พร้อมพร้อม
โอเคโอเคจัดไปเลยเดี๋ยวรอหน้า ready เนี่ยแหละ มี